นะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับโอ้โหมีข่าวโยงของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับที่ถูกโยงกับทีมชาติบราซิลนะครับว่าจะให้มาคุมนะครับ เป๊ปตอบแล้วนะครับหลังถูกโยงคุมทีมชาติบราซิลนะครับ เป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยให้ความเห็นนะครับหลังตกเป็นข่าวว่าทีมชาติบราซิลเนี่ยต้องการตัวไปคุมทัพหลังหมดสัญญากับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ปเหลือสัญญากับเรือใบสีฟ้าครับจนถึงซัมเมอร์ปี 2023 ครับและมีโอกาสสูงที่จะแยกทางหลังร่วมงานกันมาตั้งแต่ปี 2016 ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยเริ่มจับตามองอนาคตของกุนซือชาวสเปนิชครับจะทำหน้าที่อะไรต่อไป ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวจากมาก้าครับสื่อดังสเปนเนี่ยบอกว่าทีมชาติบราซิลเนี่ยต้องการได้ตัวนะเป๊ปไปคุมทีมหลังหมดสัญญากับเรือใบสีฟ้าโดยพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยปีละ 12 ล้านยูโรในสัญญาระยะเวลา 4 ปี เมื่อถูกถามถึงกับประเด็นนี้นะผมเมื่อถูกถามนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยเป๊ปก็ตอบเลยนะว่าบราซิลเนี่ยมีโค้ชที่ดีมากมายนะครับที่ควรได้คุมทีมชาติมีโค้ชเก่งๆเพียบเลยดังนั้นประเด็นนี้เนี่ยจบนะครับทั้งนี้เนี่ยในฟุตบอลโลก 2022 ปลายปีนี้เนี่ยบราซิลนะครับจะยังคงมีติเต้นะครับกุนซือของทีมเนี่ยนำทัพล่าแชมป์เนี่ยสมัยที่ 6 ด้วยนะครับตอนนี้บราซิลก็ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะครับผมโอ้โหก็มีข่าวโยงเกี่ยวกับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับว่าอยากได้มาคุมทัพโอ้โหทัพแซมบ้านะครับเมื่อหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โอ้ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดสัญญากับซิตี้แล้วนะสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับมีแต่เนื้อหอมแล้วนะเดี๋ยวจะเนื้อหอมอีกแล้วนะครับทุกคนคิดว่าไงครับเกี่ยวกับข่าวพัวพันแบบนี้ครับว่าเป๊ปเนี่ยมีข่าวถูกโยงเกี่ยวกับคุมทีมชาติบราซิลนะครับอาจจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับโอ้ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังในช่วงเช้าอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ